ก็เห็นประจำอยู่แล้วไม่เรา
ไม่ชอบ โอ้ยแต่พี่ชอบสีชมพูไม่ใช่เหรออันนี้เอาติดไว้ก่อน
ไม่ใช่อะไรไม่ตา
สีชมพูนี่ติดไว้ก่อน
ขอบคุณมาก โอเค
มันติดไม่ได้เอาวางไว้ที่เดิม
ไม่มันเปิดตรงนี้มันนิดเดียวนิดเดียวไม่นิดเดียวนิดเดียว
เอาวางไว้ที่เดิม สวัสดีครับทุกคนสวัสดีฮะ
ครับเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว
ไม่เอา
แปะไว้เลย
ไม่เอา ไม่เอา
มันทุกคนมันเหมาะมากผมเห็นจากมุมบน
ไม่เอา เฮ้ยส่งของขวัญขอบคุณครับ
เองจะเล่นกับพี่
จอยนี่จอย my team
จอยมาทีม
จอย my team เดี๋ยวนี้
จีทีม my team เฮิร์ตอะ you know
ทีม my team นี่อ่ะ
อันนี้หนึ่งนิดนึงไม่ตรงนี้
เราพี่ลองก่อนพี่
เดี๋ยวพี่เขียวให้น้อง
ไม่พี่พูดดิเดี๋ยวผมเกี่ยว
งั้น เองเขียว เออ อันนี้หัวเนี่ย
ยุบแล้วมั้ง
หัว
หัวผมเนี่ยยุบลงไปแล้วมั้ง
ไม่ติดด้วย
สมองหายแล้ว
สมอง
พี่มาพี่มา
โอเคครับครับครับทุกคนครับผม
พี่มา เอาจับหัวผมนี่แหละ
ดี ไม่ต้องเอาหนีบด้วย
นี่ เฮ้ยโอ้น่ารักเลยเฮ้ยสีชมพูด้วย
เดี๋ยวกู ไม่พร้อมกันทีเดี๋ยวให้เขาแคป เดี๋ยวให้เขาแคป มานี่มานี่ come here come here my baby Santa
ไม่เอา ไม่มี
ครับ
พี่เลย
โอ้ baby จิ๋ว มานี่อยู่เฉยๆเดี๋ยวหัวพัง
โอ้ มันพังไปตั้งนานแล้ว
อ่ะหนีบไปไป ไอ้ตาชอบอ่ะโดนแม่งเลย
เนี่ย โยนทิ้งไปละ
ตายแล้ว เรามัวแต่เล่นนั่นอยู่
โอ้ย ตายละ
ทุกคนครับพวกผมต้องไปประชุมกันต่อขอบคุณมากคิดถึงมากๆจริงๆถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอยากจะเข้ามาแบบคุยกับทุกคนมากๆนะคิดถึงมากๆขอบคุณสำหรับทุกอย่างจริงแล้วก็เดี๋ยวเราเร็วๆนี้เรากำลังมีแฟนคอนแล้วนะ
จริงครับผม ใช่ครับผมก็ฝาก
อันนี้ก็ไม่ได้จะมาโปรโมทเลยนะหมายถึงว่า พูดเลยเฉยๆว่าแบบดีใจจริงๆที่ได้มีงานนี้ผมกับต้าแบบขอบคุณจริงๆนะที่
จริง ครับผม
ทุกคนสนับสนุนพวกผมมาตลอดนะครับ
แรงสนับสนุนนะฮะขอบคุณนะครับ
Thank for support นะฮะ Inter fan I love you so much
Yeah and we will meet you in someday นะครับผม
ครับ
ครับ
เพิ่งมาเองใช่ซินเจ้า
เดี๋ยวเราต้องไปประชุมแล้วนะฮะทุกคน
กับเอิญ ครับ
ขอโทษฮะตาตา
เรามัวแต่ตีกันติดลิฟต์มันอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้พูดอะไรเลย กะจะ คิดถึงมากแล้วก็สงกรานต์จริงๆไม่เราไม่แทบไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ไม่ได้ไปไหนเลยนอนอยู่บ้าน
ใช่
นะก็
เดี๋ยวไปเล่นกันเองเดี๋ยวพี่สงกรานต์พี่ได้ทุกเมื่ออยู่แล้ว
ได้เลย
เพื่อซานต้าพี่มีให้365วันแต่สงกรานต์อยากได้วันไหนบอกมา
นะ ทุกวัน ทุกวันคือวันสงกรานต์ครับ
ครับ แสดงหัวใจให้ฉันก่อนไปรักทุกคนมากๆขอบคุณมากๆนะครับ
รักนะครับ เดี๋ยวเราไปประชุมแล้วฮะบ๊ายบายครับ
ครับ
ครับ
อะไรอ่ะ <laughs> บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ต้าปิดยังไง
ปิดนี้